กราบสบายดีอีกรอบอีกเทื่อเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่า ตากลมหนาวอยู่นี่แหละ สิให้ลูกสาวเป็นช่างเซออันสระผมให้พี่น้องเอ้ย มันหนาวแฮง บ่ได้ไปห้าน บ่ได้ไปไส ให้ลูกสาวสระให้มื้อนี้ก็บ่ต้องเสียเงิน 30 บาทพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีปีใหม่อีกรอบอีกเทื่อ ในสายหนาคนดื้อนะ ในสายหนาคนดื้อ สบายดีป้าลุง อันเด้พี่น้อง เอามาเบิ่งดูลูก อย่าเฮ็ดตาน้อง ดีนะนะเพิ่นนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายป้าลุง อันเด้ ยังดื้อได้คือเก่า สิให้ลูกสาวเป็นช่างเสริมสวย ช่างสระผม
แล้วมาเฮาบ่ได้กินมาแต่ชาติที่แล้ว
บ่ได้กินหยังชาติที่แล้ว
ได้กินอยู่
ดื้อ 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 มึงแน่สิยื้อเอาหยัง ยื้อเอาใบมะขาม มันสิเข้าตาหัน ท้าวขี้ดื้อ มาลูกมา วางมันลง บักน้อยๆ นั่นน่ะ มาซ่าหัวพี่ อย่าเอาขึ้นเตียงนะเฮ้ย มันสิ น้องสิตก
เอามันลงก่อน
เอาน้องลงซำนั้นก็บ่ได้บัดนี้
ต้องแสดงน่ะ มันบาดขาเลย
<laughs> พี่น้องเอ๋ย คนดื้อ
มันบิดหัว
แม่ใหญ่เฮาก็กินหวาน เฮ็ดแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย
ไปไป มาได้พี่น้องกินหวาน
แซ่บบ่
แม่ใหญ่เหมือนเป็นหวัดอยู่หั่น กิน แซ่บ
อย่าอัก แซ่บบ่แม่
แซ่บ
มันได้จังพอ
สบายดีพี่น้อง สบายดีปีใหม่ มากินหวานนะบาดนี้
เป็นหวัดอยู่ยังจะกินหวานพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่
แม่ใหญ่เหมือนเนี่ยบ่ได้ไปทางใด มีแต่กิน
คอเป็นไงนะคอ บ่หายแล้ว
คอยังลูก เขาไปเอาหวีมาลูก สิให้ลูกสาวเป็นอันน่ะ ช่างวันนี้ โอ๊ย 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 คนดื้อเอ้ย มันบ่ได้หนาวดอกพี่น้อง แต่ว่ามันลม แต่มันเป็นอีหยัง แม่ใหญ่เหมือนกินหวาน หลานน้อยขี้ดื้อ ใช้ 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 สิไปใช้อันนั้นน่ะ สิไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเลยพี่น้องเอ้ย จะแม่นสะอาด ไปแล้ว มาเด้อ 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 <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นผมกระสือ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอาเป็นหยังลูก บักหลาอยากเห็นหยัง พี่น้อง ร้านก็ให้พอร้านอุ้มเอานะเฮ้ย ให้สลายสระผมให้นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ได้สระหัวหลายมื้อ
ยับมาตี
โอ้ย มันลงทงสะก่อน
ยับไปทางใด โอ้ย พู้นแหละ หัวกะจนแดงตึงคืนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย สบาย นอนห่มผ้า มีช่างอยู่บ้าน มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากสนใจสระผม สลายเป็นสางเสริมสวยได้ น้ำเข้าหูแน่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เพราะว่าสร้างนี่ฟรีบ่ได้เสียเงิน คันได้เสียเงินน่ะน้ำบ่เข้าหู ไปทางใดก็ไปบ่ได้ย้อนลมย้อนนั่นน่ะพี่น้อง รถก็บ่มีลมก็บ่ลมก็แห้ง ไปใหม่เอารถไปเฮ็ดงานรถไปใส่ก็บ่ได้ แต่ย่างเลาะอยู่ในบ้าน คันหัวเด้ สบายสบายพี่น้องเอ้ย จึงกล้องไว้ก่อนด้วยโลกเย็นเด้พี่น้อง น้ำถึงหัวแล้วเย็นเย็น เปลี่ยนที่กันซะพี่น้องเอ้ยบาทนี่ บาทนี้แม่ปุ้งสิซะให้แม่ใหญ่เมือน
สบายดีพี่น้อง โอ้ย ลูกค้าค้าหัวให้กันนาง
ยามหนาวมันก็ต้องอย่างนี้แหละนะพี่น้องเปลี่ยนกันซะให้กันอยู่นี่แหละ น้องสลายซาให้ปะว่าเรียบร้อย เป็นปีใหม่ปีเก่าก็เหาะ ว่างลงหมดแล้ว
เดี๋ยวมันบ่ปิดอัพไป
อันนี้นะอันนี้เห็ดอยู่นี่ เปลี่ยนที่กันซะให้กันอยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีเวียกบ่มีงาน น้องสลายว่าผมปะว่าพี่น้องเอ้ย จนแดงตึกขึงบ่แดงจะได้ดินแดง
เห็ดแน่ที่ผมก็สิเบิดให้มันโปดออก
คันผมหล่นเห็นได้มันก็หล่นคือเก่าหั่นแล้ว เขาบอกเป็นทอง
อ่ะ ตาไปเห็น
ผมหน่อยๆก็ยังบ่ซาคู่มือคู่มือเลย เนาะพี่น้อง ผมไม่ใหญ่เหมือนน่ะน้อยเดียวหนึงมันหล่นเบิด
แต่จะเป็นหัวหน้าเว้ยนั่นแหละ
คนดื้อนั่น ก้มหึงก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย แม่ไม้ก็เจ็บแอว โห ผมปวดออกปวดออก ป้าดคือ
หาหมวกเอาวะ
จะไปพาซาน้ำหมวก มันก็เหม็นตื่มแล้ว
มันจะได้มันเหม็น จะได้สิเศร้าโล้นค่ะ ใส่ฝุ่นผมพี่น้อง เขาเจ้าว่า เผาขี้เถ้าแลหมก เผาขี้เถ้า เผาขี้ไก่ <laughs> เผาขี้ไก่แล้วมาหมกแส่ใส่น้ำม่วง เขาเจ้าว่า ใส่ฝุ่นเฮ้ย
สูตรโบราณพี่น้อง
<laughs>
สูตรโบราณแม่ใหญ่เหมือน
ผมไม่ใช่เหมือนตะกี้ เพิ่นสิหน่อยแน่นี่พี่น้อง เต็มกำง่างของผมน่ะ เพิ่นจะไปใส่เปิด
ถ้าจะเถื่อไหม สามเถื่อบ่ มันบ่เป็นพองอีกเลย ผมเพิ่นน่ะโอ้โห ว่าสิพากันไปเอาอันมะขามกับน้องแคท น้องแคทว่าบ่มาจ้อยพี่น้องเอ้ย เกาแฮงก็บ่ให้เกาพี่น้องเอ้ย เพิ่นย้านผมเพิ่นหล่น ธรรมแท้ผมเพิ่นน่ะหล่นอยู่แล้ว เกาบ่เกามันก็หล่น แต่ว่าแนวผมหล่น
เตะเนี่ย ผู้เตะ
เพิ่นบ่ได้เตะนำเขาเฮ้ย ก็แนวนั้นล่ะว่า ผมใหญ่ๆ เหมือนน่ะโพดหล่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้หวีบ่ได้หยังกับผู้ปุ่มออกปุ่มออกบ้า ผู้เฒ่า
แ
ค่หยัง มานะ เจ็บแอวแล้ว เป็นสั่งเสริมสวยบ่ได้ดอกเรื่องนี้ ก้มก็บ่ได้ หรือมันเป็นน้ำเฮาท้องไปจักเนาะพี่น้อง
สาวช่วยตอนอยู่ในกก
ก็ก้มแน่หั่นแหละ โอ๊ย เจ็บแอว ผูกผมเพิ่นน่ะโพดออกโพดออกโพดโพ โอ้ตู้พี่น้องเอ้ย
แล้วก็จะว่าบ่ให้เก่าแห้ง มันสิเบิด
เบิดแล้วแนวผมตัวเองหล่น เงี่ยงตั้งไหน เงี่ยง
เอออีสุ
แล้วเขาเห็ดบ่เห็นเขาคือเขากัดใจพืชมันก็บ่เขา
สะหลายไปแล้วใครจะสะให้ฉัน แม่
ว่า
บ่ ก็จะให้มันไปติ สะให้แม่ใหญ่เหมือนก็เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เจ้าคู่เอาผ้าแพรมาใส่น้ำ
เออเออเออ เออเออเออ
อ๋อเธอสิแล้ว เจ็บแอว
ว่าเจ็บแอว
ปวดโพพี่น้องเอ้ย
ไปลูก
ร้านบักติ้นยังบ่อยากไป
เจ็บแอวปวดโพ น้องสลายมาซาให้ป้าต่อยังลูกบักลาบ่อยากไปเด่นบ่ บ่อยากไปซ้ำเออบ่อยากไปก็บ่ต้องไปลูก
โอ้ยน้ำมัน
อุ้ย มาฮอดนี่ก็สิได้ลาแล้วพี่น้องเอ้ย ซะสิไปหาอันเป่าผมก่อนพี่น้องซะให้มันยังเหมือนกันเรียบร้อย มาฮอดนี่ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าวานำเด้อพี่น้อง สบายดีอยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนจ้า
สบายดี